สวัสดีในวันแห่งความรักค่ะ IT 24 ชั่วโมงในวันนี้จะขอนำเทคโนโลยีต่างๆ ที่จะช่วยให้ valentine ในปีนี้มีสีสันขึ้น ซึ่งเทคนิคต่างๆ เหล่านี้ก็แนะนำมาจากคุณผู้ชมทางบ้านที่ช่วยกันค้นมาฝากนี่แหละค่ะ เริ่มต้นจากแอปที่มีคนแนะนำมาตรงกันหลายคนเลยนะคะ กับแอปที่ชื่อว่า Kiss Me ก็เป็นแอปฝีมือคนไทยนี่แหละค่ะ ใช้ได้ทั้ง iPhone iPad และผู้ใช้ Android แค่เปิดแอปนี้แล้วก็เลือกรูปภาพ อาจจะเป็นภาพหน้าเรา จากนั้นก็จูบใส่รูปนี้ โดยจูบจริงๆ บนจอมือถือของคุณนะคะ แล้วก็ตกแต่งรูปแล้วส่งผ่านอีเมลแล้วก็ Facebook ได้เลย ต่อด้วยแอปบน Android ที่รวมเพลง valentine เพราะๆถึง 35 เพลง ให้นำมาตั้งเป็นเสียงริงโทน เป็น alarm เป็น Notification ก็ได้ โหลดฟรีที่ Android Market ค่ะ จากแอปบนมือถือก็มาดูแอปบน Facebook กันบ้างนะคะ แอปนี้ชื่อว่า Happy Valentine Season ที่มาในแนวแต่งภาพหวานๆเกี่ยวกับ valentine เสร็จแล้วก็แชร์รูปนี้หาเพื่อนหรือคนที่อยากบอกรักผ่านทาง Facebook ได้เลย และสำหรับคนที่ชอบเซอร์ไพรส์ลองวิธีนี้ดูไหมคะ เป็นวิธีที่แนะนำมาจากคุณผู้ชมทางบ้านเช่นกันค่ะ ไปโหลดแอปที่ชื่อว่า Talking Tomcat นะคะ แต่ว่าวันนี้เราขอใช้ Talking Tomcat 2 เป็นตัวอย่างละกันสำหรับ iOS นะคะ เจ้าแมว Tomcat นี้เราจะพูดอะไรไป ก็จะทวนคำพูดของเราเป็นเสียงแบบแมวแมวแต่มีฟังก์ชันให้กดอัดเป็นวิดีโอได้ด้วย ทีนี้เราก็ทำการอัดวิดีโอไว้โดยพูดบอกรัก ขอแต่งงานขอโทษที่ทำผิด ชวนไปทานข้าวอะไรก็แล้วแต่ก็จะได้วิดีโอแบบนี้ละค่ะ
สุขสันต์วันแห่งความรัก Happy Valentine Day นะครับ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
เสร็จแล้วก็ส่งวิดีโอนี้ไปให้ทางอีเมล Facebook หรือว่าอัปโหลดขึ้น YouTube ไปเลยนะคะ ถ้าจะให้ซับซ้อนขึ้นอีกหน่อยก็เอาลิงก์ของวิดีโอนี้ที่อัปโหลดขึ้น YouTube มาเป็น QR code แล้วก็ให้ผู้รับสแกน QR code ด้วยมือถือเพื่อเปิดวิดีโอนี้ขึ้นมาก็ได้ค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ยังมีสูตรลับรหัสรักที่ซ่อนอยู่มาให้ลองเล่นดูสนุกๆนะคะ แค่ใส่สูตรคณิตศาสตร์ที่ขึ้นอยู่นี้ ใส่ลงไปที่ช่องใส่คำค้นของ Google ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นกราฟรูปหัวใจ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยก็คือการสั่งให้พลอตกราฟตามสูตรคณิตศาสตร์ที่ใส่เข้าไปนั่นเอง สูตรนี้ไม่ทันก็ไปหาดูได้จากเว็บไซต์ it24hrs.com นะคะ แล้วแหม valentine เนี่ยก็ใช่จะมีแต่คนสมหวังในความรักหรือคนมีแฟนเสมอไป คนที่อกหักขาดรักไม่ต้องหนักใจค่ะ ลองใช้แอป Broken Heart Coach บน iOS ที่รวมคำพูดดีๆ ชวนให้คิดสำหรับคนที่ผิดหวังในรักหรือว่าเลิกกับแฟนเผื่อจะได้ช่วยให้รู้สึกดีขึ้นผ่านความเศร้าไปได้ ไว้เยียวยาจิตใจได้นะคะ และก็ยังแชร์ประโยคเหล่านี้ผ่านอีเมล Facebook Twitter ไปให้คนอารมณ์เดียวกันได้อีกด้วยค่ะ และที่สำคัญเนี่ยใครเลิกกับแฟน อย่าไปดู Facebook ของแฟนเก่านะคะ เดี๋ยวจะลืมยากค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยแนะนำกันมานะคะ แล้วก็หวังว่า valentine ปีนี้เทคโนโลยีจะช่วยสร้างสีสันได้ รายละเอียดทั้งหมดก็ไปอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ